กรมการจัดหางานโดยเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจตรวจสอบปราบปรามจับกุมและดำเนินคดีคนต่างด้าวทำงานผิดกฎหมาย ลงพื้นที่ย่านเยาวราช พบสถานประกอบการจำนวน 6 แห่ง มีการจ้างแรงงานคนไทยจำนวน 19 คน และต่างชาติจำนวน 10 คน ในจำนวนนี้มีเอกสารการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร และเอกสารการอนุญาตทำงานถูกต้องจำนวน 7 คน และพบคนต่างชาติกระทำความผิดจำนวน 3 คน แบ่งเป็นชายสัญชาติกัมพูชา 2 ราย และชายสัญชาติลาว 1 ราย จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัย 2 ดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน พร้อมทั้งร้องทุกข์กล่าวโทษนายจ้างจำนวน 1 ราย ในข้อหารับคนต่างชาติเข้าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ในส่วนร้านค้า 2 ร้านที่มีการเสนอข่าวว่ามีคนจีนมาเปิดร้านไปก่อนหน้า ขณะนี้พบว่าบริเวณหน้าร้านติดป้ายปิดปรับปรุงและปิดทำการไว้ นอกจากนี้ยังพบว่าหนึ่งในร้านที่เข้าตรวจสอบ มีคนไทยเป็นแคชเชียร์ แต่ QR Code รับเงินมีชื่อบัญชีคล้ายชื่อคนจีน ซึ่งพนักงานไม่สามารถให้ข้อมูลของร้านได้ชัดเจน